ตอนนี้เรากำลังจะข้ามฟากไป ที่ไหนวะเกาะพีพี
บอกพี่พี่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
รัศดา
รัศดา รัศดา รัชดาไหมวะ เราจะไปซื้อบัตรนะคะ เพื่อข้ามฟากไปฝั่งนู้นเนาะแต่ไม่รู้ว่าราคาบัตรเท่าไหร่ แต่ว่าระยะการเดินทางประมาณ สองชั่วโมงนะคะ
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us.
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ ทำไม
พีพีเล
เดี๋ยวหนูก็ถามใหม่
พี่พี่เล่
ตอนนี้อยู่ไม่นิ่งแล้วเข้าร่มดีกว่า มันแบบ
คลื่นแรงเนาะ
มันเซอะคลื่นมันแรงอ่ะ
I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear.
ตอนนี้เราอยู่ ที่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เขาบอกแล้วก็ลืม
ตรงนี้ชื่ออะไรนะพี่ อ่าวปิเละ
อ่าพี่เละ ดูน้ำดิ รูปสวยมากทุกคนทุกคนต้องมาที่นี่นะคะ นี่คือปีเละ ดูแบบโคตรสวย
ฟ้าฟ้ากับทะเลนี่แบบ ลงตัวมากอะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on you.
อ่ะอ้าปาก เดี๋ยว
And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.
I just need to clear my
เดินโคงเคงโคงเคงตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมายา เป็นแบบว่าไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้เนาะ ที่เกาะบนเกาะพีพีนะคะ คือตอนนี้บรรยากาศแบบว่าดีมาก แบบ
ฝนปล่อยๆ
แดดไม่มี ฝนฟ้าร้องนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ตกตอนนี้ฝนปรอยๆแต่ว่าเรากำลังจะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะคะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วหนาว
I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just
หลังจากที่เราไปทัวร์มาแล้วนะคะ เราจะพากลับที่พัก ก็เดินดูวิวไปพร้อมๆกัน ซึ่งที่พักที่ปุ๋ยจองก็คือเป็น พี พี Night Beach นี่แหละอยู่บนเกาะของ พี พี นี่แหละ ก็เดี๋ยวมาเดินไปด้วยกันดูวิวไปเรื่อยๆ เรามาถึงตั้งแต่ เรามาถึงตั้งแต่เที่ยง แต่เรายังไม่ได้เช็คอิน เพราะว่าเรามาถึงปุ๊บเราฝากของไว้ที่โรงแรมแล้วเราก็ ขึ้นเรือหางยาวไปทัวร์เกาะเลย นั่นแหละ
เราขึ้นเรือข้ามฟากกี่โมงนะ
เราขึ้นเรือข้ามฟากตอนเก้าโมง มาถึงนี่ตอนเที่ยงนะคะ ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง ถ้าใครคิดว่าจะ มาแล้ว อ่า ทัวร์เลยก็เผื่อเวลานิดนึง ใช้เวลาค่อนข้างนาน
ตัวนี้ที่เราอยู่นี่คือ พี พี อะไรอ่ะ
พีพีดอน
พี พี ดอน
I just need to clear my head.
ถึงแล้วที่พักของเรา พี พี Night Beach Resort ปะเราไปเอากระเป๋าแล้วก็ขึ้นที่พักกันเลย มาดูได้ไหม ที่นี่เห็นบอกว่ามี อ่า มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วเราจะไปว่ายน้ำกันไหมอะ
ไปดิเหลืออะไรล่ะ
โอเค
แรงยังเหลือเยอะเอามาใช้ให้มันหมดหมดไป
เดี๋ยวขอเคาะทรายก่อนจะเดินเข้าล็อบบี้กันค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยมาอยู่ในห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่เขาจะมีเตียงเตียงแฝดนะคะ เตียงคู่ นะคะ ให้คนละเตียงเลย ก็โอเคนะ ถือว่าห้องราคาแบบไม่ได้ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าส่วนตัวมากเนาะ นี่ อันนี้เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เปิดได้ตากผ้า เป็นระเบียง อันนี้คือเราอยู่ชั้นชั้นหนึ่งเลย ชั้นล่างเลยเนาะ ตากผ้าได้ นั่งดูดบุหรี่ได้ ตรงนี้ถือว่าโอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อ แล้วก็นี่
โอ้
อ๋อ เป็นห้องน้ำ อ๋อ อันนี้มันเป็น อ๋อ เป็นห้องน้ำ คือเหมือนเป็นห้องแต่งตัวด้วย เป็นห้องน้ำด้วยตรงโซนตรงนี้เลย
อ่าฮะ
อันนี้ อ๋อ นี่ห้อง อันนี้คือห้องอาบ
อ่า
อันนี้ห้องอาบ ส่วนอันนั้นคือห้องส้วม
ไหนไปดูสิห้องอาบ
ก็โอเคนะ ก็เล็กๆกระทัดรัด
อืม
เออ นี้
น่ารักดิ
อะค่ะ ทุกคนก็ถือว่าราคาไม่แพงแล้วก็โอเคเนาะใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่ พี พี Night Beach นะคะอยู่บนเกาะพีพีค่ะ เราแปลงร่างเสร็จแล้ว เล่นน้ำเสร็จแล้วอุ้ยแมว แมวเยอะเลยอะทาสแมว ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่า คือวันนี้มาแบบโชคดีอะคือมันไม่มีแดด
ครึ้มเลยเนาะทั้ง
แต่ก็เสียวๆเหมือนกันกลัวฝนตกเพราะฟ้าร้อง
เนี่ย
อกอักอกอัก ร้องแข่งกับท้องเลยตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปกินข้าวกันนะทุกคน ลงดูมาเรื่อยๆอุ้ยดูไอชื่ออะไรดีอ่ะ ตั้งชื่ออะไรดีอ่ะ น่ารักเชียว เนี่ยทาสแมวมาเจอแมว คือ เราเห็นตัวนั้นคืออะไรนะ
ฮะ
กาฟิล
กาฟิลกาฟิลเหรอ
กาฟิล มีทั้งกาฟิล มีทั้งแมวบ้าน แต่ตัวเนี้ยน่ารักดีอ่ะ ดูนอนดิ <laughs> ทำไมนอนงั้นน่ะ สบายเหรอ
<laughs>
เสือดาว
มาละ เออมาเสือนะ
แมวทะเล
อยู่ที่นี่นี่เดินไปตรงไหนก็มีแต่แมวนะ คนที่เป็นชอบแมวเนี่ย มาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆแมวตาย
แมวทรายแมวทราย
แมวทราย
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะ มันเยอะอย่างงี้
ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงจุดที่เป็นท่าเรือ นะคะ แล้วก็จะขึ้นเรือตรงนี้ลงเรือตรงนี้ แล้วก็ด้านในจะเป็นเหมือน คล้ายๆห้างเนาะ เหมือนแบบ
เหมือนร้านค้าพวก
เออ เหมือนร้านค้า เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบมีทุกอย่างเลยอ่ะ
เราปิดไปเยอะเนาะ
เนี่ย บาร์ สายบันเทิง สายตรึดๆสายบ้านอย่างเงี้ย
ต้องมาแล้วมั้งอย่างเงี้ย
อันนี้สายปิ้งย่าง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้เรากินกันไหมดี
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามากิน
เขาขายอะไรเร็วปะ
เดี๋ยวเราแวะมากิน แต่เราเดินไปตรงนู้นก่อน
ไปดิ
เราไปกินข้าวก่อน กินข้าวอิ่มแล้ว เรามาแวะซื้อน้ำ เมื่อกี้ไปกินผัดพริกแกงกุ้งมา ก็อร่อยดี แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแบบปกติเลย ก็ญี่ปุ่นมาสั่งน้ำไปน้ำปั่น บิ๊กเบอร์รี่ตังมา
อ้าว ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
ไหนชิมสิอร่อยไหม
น่ากิน ก็
น่าจะเปรี้ยวนำนะเขาว่า
อร่อยดิ ไม่มันเหมือนไม่มีขมนิดนึง
จะสั่งใช่ไหม
โรตี สั่งอันเนี้ย มีกล้วย
กล้วยกับอะไรน่ะดำ
กล้วยกับโอวัลติน
ๆนูเท <laughs> นูเทลล่าเปล่า
ไม่รู้ นั่นแหละ
นูนูเทลล่านูเทลล่าช็อกโกแลต
ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้เราได้เช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังกลับฝั่งภูเก็ตไม่ได้ เพราะว่าเรือข้ามฟากจะมีตอนบ่ายสาม ซึ่งเรามีเวลาอีก สี่ชั่วโมง ฉะนั้นเราก็ควรจะ เดินเล่นรอ ก็เลยมาเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆ น้ำมันจะขึ้น เราสามารถลงเล่นน้ำได้ มีเรือด้วย เรือคายัก แต่อันนี้เขาให้เช่า น่าจะเป็นชั่วโมงแหละ รายชั่วโมง
อยากพายนะ แต่กลัวเปียกละ
เออ อยากพายอะ แต่ว่าเช็คเอาท์ออกมาแล้วอะ ถ้าเกิดเราพายเราก็ต้องเปียก ซึ่งเราจะไม่มีห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินไป จุดชมวิวนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เราเดินมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แต่ตอนนี้คือ ร้อนมากๆ แต่ดีที่ว่ามันยังมีร่มบ้าง เพราะว่ามันเป็นเหมือนจะเป็นชุมชน เป็น คือเอาง่ายๆ เดินไปทางไหนก็หาของกินได้หมดเลยอะ เราต้องพึ่งน้ำแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ เราไม่คิดว่าเรามาอยู่บนเกาะพีพี เราจะได้น้ำในราคาแก้วละสิบบาท อันนี้คือโค้กนะคะ แก้วละสิบบาท เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราซื้อน้ำประมาณแก้วละห้าสิบหกสิบ อยากใจอ่ะอยากกินชาเหมือนพวก ชาเย็นชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราเห็นราคาแล้วอ่ะ คือแก้วละเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทคือเย็นนะ ไม่ใช่ปั่น ถ้าปั่นน่าจะประมาณแปดสิบบาท ไปค่ะ กินโค้กดีกว่า
เหลือกี่เหลืออีกไกลปะกว่าจะถึง
ห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตรนะ
เออ
โอเค ระหว่างทางที่เราเดินมานะฮะ มันมีพวกเกสต์เฮาส์พวกร้านค้าหลาย ๆ อย่างอะคือปิดตัวไปเยอะมากเลยอะ คือตั้งแต่โควิดมาเนี่ย แถวนี้นี่คือแบบน่าจะเงียบไปเลย รีสอร์ทเต็มเลย เต็มเลยนะ แต่ปิดหมดเลย <sighs> เหนื่อยมาก เมื่อย เมื่อยมากมากโคตรเมื่อยเลย เมื่อกี้แวะจุดชมวิวที่หนึ่งนะฮะกำลังจะไปจุดชมวิวที่สอง มันห่างจากจุดแรกประมาณห้าร้อยเมตรอะ
นี่ต้นมะม่วงหิมพานต์
นี่เหรอ
เออ
อืม
ที่น่าละถึงมี
รูปอะ
รูปปั้น
อืม ชันชัน ไม่เป็นขั้นให้ด้วยนะ เป็น slope เลย
สโลปก็บ่นขั้นก็บ่น จะเอายังไงกันแน่
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรวะ
มันดึง
อ้าวนึกว่าจะเดินผ่านไป อะไรมาหนงมาเหนื่อยเขาวิ่งขึ้นมานะเนี่ย
เข้าใจความรู้สึกของหมาเลยตอนที่มันเหนื่อยแล้ว แบบเนี้ย
ไป
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวจุดที่สองนะคะ อยู่บนเกาะ พีพีดอนนะคะ จะมีจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สาม แต่เรามาจุดที่หนึ่งผ่านมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้คือจุดที่สองก็ขึ้นมาอีกนะคะ คือเดินถามว่าลำบากไหม ค่อนข้างลำบาก แล้วก็ไกลพอสมควร ทางแบบทั้งเป็นขั้นบันไดเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือสลับกันมา แล้วก็ชันค่อนข้างพอสมควร แต่ปุ๋ยบอกเลยว่าใครที่ได้ขึ้นมาแล้วคือคุ้มอ่ะ คือเหนื่อยแต่คุ้มสวยโคตรๆอ่ะเดี๋ยวเราดูวิวกันเลย นี่ คือมองเห็นที่เราพั ก มองเห็นจุดรีสอร์ทที่ปุ๋ยพัก มองเห็นเกาะ คือเห็นทุกสิ่งอย่างที่อยู่บนเกาะพีพี ตรงนี้ขึ้นมาก็มีจุดขายของ มีร้านกาแฟ มีคือของเครื่องดื่มทุกอย่างมีครบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหิว จริงๆเขามีร้านกาแฟที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะ แต่ว่าคือไม่เปิดน่าจะเกี่ยวกับโควิดนั่นแหละ คุ้มมาก ทุกคนต้องมานะ ใครใครที่มาเที่ยว พีพี ถ้าไม่มาจุดเนี้ย ถือว่าคือคุณพลาด คุณต้องมา ระยะทางปุ๋ยว่าปุ๋ยเดินมาจากที่พักอะ ที่พักปุ๋ยจะนู่นเลยนะ นู่นเลย สุด สุดตรงนู้นเลยอะ
มีสามอ่ะ
เออ สุดตรงนั้นเลยอะ นั่นแหละ ปุ๋ยเดินมาถึงตรงเนี้ย น่าจะประมาณสามโล ไปกลับก็หกโล ถ้าจากท่าเรือก็น่าจะประมาณสองโล เออ คือแบบ แต่นั่นแหละ อย่างที่บอกต้องมานะ ต้องหาเวลาแล้วก็วางแผนดีๆ
ออกกำลังกายเยอะ
ออกกำลังกายเยอะๆ เตรียมน้ำมาให้พร้อม ถามว่าทุกอย่างที่นี่มีค่ะ แต่ราคาก็นะ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่ถามว่าคุ้มไหม คุ้มแล้วก็จ่ายเขาไปเหอะ คือการขึ้นมาที่เนี่ยมันลำบาก เออ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง คือที่เนี่ยนะคะ จุดชมวิว มีค่าเข้าคนละสามสิบบาทนะอ่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดชมวิวจุดที่หนึ่งนะคะ ไป
ๆเดินย้อนลงมาใช่ไหม
เออ เดินย้อนลงมา คือเราขึ้นไปจุดที่สองก่อน สูงสุด แล้วเราก็เดินย้อนลงมา อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน มาค่ะ ตามมา ดูดิ คือแบบ มันสวยมาก มีธงชาติก็คือเป็นธงนี่แหละ เพื่อนบ้านเรา อาเซียน ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็เขียนป้ายให้ถ่ายรูป I love you พี พี มันก็มีสัญลักษณ์พวกมะพร้าว กล้วย อ่ะ แล้วก็อีกอันนึง หลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมถึงมีอันนี้ นี่ ดอกอันนี้ เหมือนกันปะ เหมือนปะ
เออ เหมือนเลย
<laughs> ไปเอาจากสวนมาข้างบน
ดอกจริง
ดอกจริงๆ นี่ อันนี้
ๆชมพู่เหรอหรือพริกหยวก
ไม่ใช่ชมพู่ ไม่ใช่พริกหยวก ไม่ใช่แอปเปิ้ล
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือลูกมะม่วงหิมพานต์
อืม
คือทำไมถึงมี ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกัน แต่พอขึ้นระหว่างทางที่ขึ้นไปจุดที่สองอ่ะ มีต้น มีต้นมันเลยอ่ะ คือก็เยอะอ่ะ เหมือนเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์เลยก็ว่าได้เนาะ ทุกคนถ้าจะให้ดีทุกคนอย่าลืมเตรียมหมวก ทาครีมกันแดดนะคะ ใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวจะดีมาก คืออันเนี้ยคือไม่ได้ตั้งใจจะมา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีจุดนี้ด้วย แต่คือเรามากินข้าวแล้วเราเจอเราก็เลยขึ้นมานะคะ โอเค เราไปกันดีกว่า เราไปขึ้นเรือแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ทันเรือ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะคะ นี่ ตอนนี้เราถึงถึงฝั่งภูเก็ตแล้ว เราแค่อยากให้ให้ทุกคนที่แบบว่า อ่า คิดจะมีแผนมาเที่ยวที่นี่ อยากให้เห็นบรรยากาศแบบบนเรือมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเรือเฟอร์รี่ก็คือใช้ข้ามฟากไปอ่าเกาะพีพีเนาะ ค่าใช้จ่ายก็คือคนละ สี่ร้อย ไป สี่ร้อย กลับ สี่ร้อย นะคะ ซื้อตั๋วไปกลับเลยสะดวกเนาะ มีทั้งหมดสามชั้นนะ อันนี้เราอยู่ชั้นล่างสุดเลย อันเนี้ยมันจะนิ่ง คือแทบจะไม่รู้สึกว่าเหมือนแบบมันมันโยกเยกอ่ะ เออ ชั้นสองมันก็จะแบบ ชั้นสองรู้สึกจะแคบกว่านี้นิดนึง ส่วนชั้นสามก็คือนั่งได้นิดเดียว แต่จะเป็นเตียงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเตียงเหมือนฝรั่งที่แบบใช้อาบแดดอะ
ร้อนเลยโคตรร้อนเลย
เออร้อนก็คือเหมือนสัมผัสธรรมชาติ ใครอยากแบบว่าสัมผัสธรรมชาติจริงๆก็เชิญค่ะชั้นสามเลย
อย่าใช้คำว่าสัมผัสธรรมชาติสัมผัสแดด
<laughs> ในในเรือมีห้องน้ำมีอ่าร้านกาแฟขายไม่ต้องกลัวหิวเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวแบบว่าปวดปวดฉี่อะไรเลย มีทุกอย่างครบครัน นั่นแหละบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือด้านนอกของท่าเรือ
มันปิดหมดแล้วเนาะข้างในไม่มีที่ไอ้ตรงขายตั๋วปิดหมดเลยไม่เอารถ
คือมันเหลือแค่คนที่ข้ามมาจากพีพีอ่ะ เรือจะมีเรือตอนจากจากภูเก็ตไป พีพีมีแค่วันละสองเที่ยว ก็คือตอนเช้าเก้าโมง แล้วก็รอบบ่ายก็คือตอนบ่ายสอง เออ แค่นั้นเลยจบ แต่ขากลับมีรอบเดียวคือรอบบ่ายสาม
ขับรถอีกยาวๆถึงบ้านเก็บรูปเสร็จแล้วได้เวลากลับแล้วฮะ <laughs> เดินเหนื่อยนะเหนื่อยอยู่แต่ว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าจุดชมวิวตรงเกาะพีพี มาทันแสงสุดท้ายพอดีเลย